ทำสิ่งนี้บ่อยๆ ทำให้น้องสาวหลวมได้ค่ะ แหมพูดถึงหลวมแล้วมีสะดุ้งกันเลยนะคะสาวๆ มันก็คืออาการไม่แน่น ไม่กระชับ รู้สึกโหลงเหลงเวลาใช้งาน บางทีเราจะรู้สึกได้เลยเวลาไอหรือจาม มันก็จะมีฉี่เล็ดออกมา เกิดจากสิ่งนี้เลย 1. อายุที่เพิ่มมากขึ้น ฮอร์โมนในร่างกายก็จะลดต่ำลง 2. การมีโรคประจำตัว การไอการจามอย่างนี้ก็ทำให้น้องสาวหลวมได้นะคะ 3. การยกของหนัก การออกแรงเยอะ จะไปเพิ่มแรงดันในช่องท้องทำให้หลวมได้ 4. การเบ่งอุจจาระอย่างหนักหน่วง 5. น้ำหนักตัวที่มากขึ้น 6. การคลอดบุตรทำให้น้องสาวมีขนาดที่กว้างขึ้น 7. การมีพอสอพออย่างหนักหน่วง สิ่งเหล่านี้นะคะ เลี่ยงได้ควรเลี่ยงนะคะ หากเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เสริมด้วยนี่เลยค่ะวีจิเน่เป็นสมุนไพรค่ะ เขาจะเข้าไปดูแลภายในให้เป็นปกติ แน่น ฟิต กระชับ จัดการตรงจุด อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะสาวๆ เพราะจะทำให้เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งการงานได้ สนใจจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์ค่ะ